สวัสดีครับเรื่องราวของยูเครนก็ดำเนินต่อไปตามวิถีทางเมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นไปแล้วท่ามกลางเสียงอึกทึกคึกโครมของกองเชียร์รัสเซียเมื่อยูเครนมีปัญหาเรื่องการช่วยเหลือจากสหรัฐมันก็เป็นโอกาสของรัสเซียนะครับที่หวังว่าจะทำตามความต้องการของตัวเองได้ก็คือยึดพื้นที่ของยูเครนอันนี้ตัวของกองทัพรัสเซียเองก็ไม่เท่าไหร่อันนี้เท่าที่แอดมินติดตามนะครับเพราะรู้ว่ามันไม่ง่ายถ้ามันง่ายขนาดนั้นสงครามยูเครนก็คงไม่ล่วงเลยมาสองปีกว่าแต่กับกองเชียร์รัสเซียนี่เสียงดังใหญ่โตประหนึ่งว่ารัสเซียกำลังจะยึดโลกได้มันก็มาจากความอึดอัดเพราะว่าออกตัวแรงตั้งแต่ตอนแรกทั้งสามวันเจ็ดวันจะยึดยูเครนได้บ้างสามเดือนบ้างรัสเซียนี่ตั้งใจดึงสงครามบ้างยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งอึดอัดนะครับแอดมินเป็นคนที่ไม่ยอมรับการลุกรานยูเครนของรัสเซียแต่ว่าแอดมินก็วิเคราะห์บนพื้นฐานของความเป็นจริงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าแอดมินก็ยอมรับว่าแอดมินรู้สึกเบื่อหน่ายกับกองเชียร์รัสเซียแต่ก็พยายามทำความเข้าใจนะครับ ในช่วงแรกแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือยูเครนก็คือการเมืองของตะวันตกและจะน่ากลัวมากขึ้นถ้ารัสเซียทำให้ตะวันตกโดยเฉพาะประเทศในยุโรปรู้สึกว่ารัสเซียนี้ไม่เป็นภัยรัสเซียรอมชอมกับยุโรปเป็นพันธมิตรกับยุโรปจะทำให้ยุโรปนี่คิดว่าไม่จำเป็นต้องช่วยยูเครนช่วงแรกรัสเซียดูแข็งกร้าวกับยุโรปข่มขู่นี่สารพัดแต่ว่าช่วงหลังมารัสเซียเนี่ยอ่อนลงกับยุโรปนี่มากขึ้นอันนี้เข้าสู่ตามตำราแล้วครับเราจะเห็นได้จากปูตินเนี่ยออกมาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่ารัสเซียไม่มีแผนบุกยุโรปและมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งเมื่อเนโตประกาศรวมเงินช่วยเหลือยูเครนเป้าหมายก็คือสี่ล้านล้านบาทปรากฏว่ามีสามประเทศเท่านั้นที่แสดงท่าทีสนับสนุนนะครับนอกนั้นเงียบอันนี้ก็เป็นเพราะว่ามองไม่เห็นความจำเป็นต้องช่วยเหลือยูเครนเพราะยูเครนไม่อยู่ในระบบของยุโรปนี่อยู่แล้วแอดมินเคยเล่าเรื่องยุโรปส่วนใหญ่ไม่เอายูเครนนี่ไปแล้วนะครับวันนี้ก็เห็นชัดขึ้นส่วนการที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานี่พูดว่ายังไงยูเครนต้องเข้าเนโตแต่ว่าความจริงไม่ง่ายขนาดนั้นต้องถามสมาชิกของเนโตทุกคนด้วยนะครับ เรื่องยูเครนมันยากมาตั้งแต่ตอนต้นเราต้องยอมรับตรงนี้การให้ยูเครนเสียพื้นที่น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วมันไม่ใช่เพราะว่ารัสเซียเก่งแต่ว่ามันเกิดจากข้อจำกัดของยูเครนเองตอนนี้ยูเครนต้องพยายามพึ่งพาตัวเองในขณะที่การช่วยเหลือมาน้อยรัสเซียก็โหมบุกหนักแต่ว่ายูเครนก็มีการตอบโต้หนักๆนี่เช่นกันทำเอากองเชียร์รัสเซียนี่อึดอัดไม่น้อยนะครับ ล่าสุดยูเครนกล่าวว่าได้โจมตีเป้าหมายทางตอนใต้ของรัสเซียด้วยโดรนสามารถทำลายเครื่องบินของรัสเซียไปหกลำเป็นการโจมตีฐานทัพอากาศในภูมิภาคลอสตอฟนอกจากทำลายเครื่องบินไปหกลำแล้วก็ยังมีเครื่องบินอีกแปดลำได้รับความเสียหายนะครับและก็มีเจ้าหน้าที่รัสเซียสูญเสียแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งซึ่งฐานทัพอากาศของรัสเซียแห่งนี้เป็นที่ประจำการ su-24 และก็ su-34 ในการต่อสู้กับยูเครนงานนี้ยูเครนใช้โดรนในการโจมตีมากกว่าสี่สิบลำอาจทำให้ระบบป้องกันของรัสเซียนี่สกัดไม่ทันแต่ว่าเรื่องนี้ดูเหมือนรัสเซียไม่ยอมรับนะครับและบอกว่ารัสเซียนี่เสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมีข้อมูลว่าเครื่องบินของรัสเซียที่ถูกทำลายมันก็คือ su-24 สี่ ซู ยี่สิบสี่ เอ็ม และก็ su-34 นี่รวม หก ลำ อันนี้ถ้าเป็นจริงถือว่าเป็นความเสียหายใหญ่ของรัสเซีย ช่วงนี้ยูเครนเนี่ยผลิตโดรนได้มากขึ้น รัสเซียต้องเจอกับเรื่องราวยากมากขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นาย รถถัง เจ็ดพันห้าสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ รถยานเกราะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สามสิบแปด ปืนใหญ่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ด จรวดหลายลำกล้อง หนึ่งพันสามสิบสอง เพิ่มขึ้น สาม นะครับ ระบบป้องกัน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น สอง โดรน แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เพิ่มขึ้น สี่สิบแปด เครื่องบิน สามร้อยสี่สิบเจ็ด เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบห้า เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน สองพันหกสิบ เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ เรือรบ ยี่สิบหก เรือดำน้ำ หนึ่ง อันนี้เท่าเดิม พาหนะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้น ห้า นะครับ